สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามมื้อนี้บ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม 2566 พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญของชาติเนาะของชาวไทยเฮาพี่น้องวันแม่แห่งชาติพี่น้องทางการเพิ่นก็จัดกิจกรรมหลายๆหม่องหลายๆบ่อนพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสะดวกบ่อนใดไปเข้าร่วมกิจกรรมวันแม่เนาะพี่น้องเนาะก็เฉลิมฉลองวันแม่กันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมวันแม่เพิ่นเปิดโอกาสให้ลูกๆนะครับผมไป แสดงความรักกับแม่ในรูปแบบต่างๆแล้วแต่นะพี่น้องเนาะพาแม่ไปกินข้าวเนี่ยไปให้ของขวัญมอบของขวัญให้แม่ก็แล้วแต่ผู้ใดสะดวกจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะความรักของแม่เพิ่นให้คนไทยเฮาฮักกันนะพี่น้องเนาะฮักแม่ฮักพ่อนะครับฮักผู้มีพระคุณนี่แหละครับคือความ ดีงามที่เพิ่นให้ปลูกฝังให้เยาวชนไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเปิดคลิปกับความงามนะครับผม
เปิด เบิ่งว่าพ่อแม่
ท้องแล้วบ่ครับนี่
ยังครับยังท้องว่าง
ยังบ่ท้องว่างอยู่ป้าโทแม่บักใหญ่สายหูกระทบพี่น้องอ้วนๆใหญ่ๆทั้งท้องว่างอยู่ถ่ายเพิ่นสูง150ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องต้นโตดีดีเนื้อหนังดีพี่น้องเบิ่งสีสันเอาพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลยเปิดเท่าไหร่ฮื้อแม่นี่
39ครับ
ป้ายราคา39พี่น้อง อุ้ยพี่น้อง39ราคาแม่พันธุ์บักใหญ่เด้พี่น้อง อุ้ยเครื่องดำหางพี่น้องเบิ่งเอาต้นโตดี39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยราคางัว สุดยอดสุดยอด แม่บ่หน่อยเด้พี่น้องเบิ่งพี่น้องสีสันก็ดี ฮะ39ติบ่โอ้เปิด39พี่น้องเพิ่นเปิดไว้อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับวันนี้
ครับเปิด 39ครับ 093
093
476
476
3976
3976พี่น้องในราคา ยังบ่ทันทองแต่ว่าแม่แยกลูกมาแล้วแม่บักใหญ่ต้นโตดีดีหูกระทบแน่39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้อยพร
พรครับ
จากกุดชุมเนาะบ้าน คำผักน้ำกุดชุมพี่น้องหอยพ่อนเพิ่นใดมาฝากพี่ตอนน้องราคาเบาๆพี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยพ่อนได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมอย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย นะครับผม งัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่พี่น้องอันนี้แม่สาวนี่ก็งามๆพี่น้อง บ่ฮู้ของผู้ใด อันเพิ่นได้หญ้าตัดมาจากเขาเด้พี่น้องสวัสดีครับ แม่นของหอยบ่นี่ แม่สาวเนาะ แม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องต้นโตดีเนื้อหนังดีสีบดๆเขาเอิ้นสีบดๆเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องอีหล่าของขาของ <laughs> เสื้อของขาเปิดเท่าใดครับนี่26 26,000เด้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นก็งามหางงามเด้พี่น้องฮะหางขนาดหางหน่อยๆเกือบลากดินพี่น้อง อ้าวเพิ่นกำลังสิกินหญ้าอ้าว26เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ต้นโตดีสีสันดีหนังดีพี่น้องหนังหนาซาใหญ่ดีพี่น้องงัวหน่อยตัวนี้26ราคาพอต่อรองพี่น้องเบิ่งเต็มตัวพี่น้อง ได้มาตัวเดียวนี่บ่ครับ
นี่ตัวหนึ่งจ้ะ
โอ้นี่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้ท้องแล้วบ่ฮึคือเป็นตรง เพิ่นผสมไว้บ่อ๋อเพิ่นผสม
สมสิเขาเดือนแล้วครับ
โอ้ผสมสิเข้าเดือนแล้วเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องสีออกกาบไหลสีนวลๆแน่ตะหนอกเพิ่นพี่น้องตั้งตรงขาหน้างามๆเบิ่งน้ำไตเพิ่นแข้งขาดีเนาะ
แข้งขาดีครับกันตำนี้ให้
แข้งขาดีๆแข้งขาใหญ่พี่น้องเบิ่งที่ละท้ายเพิ่นเครื่องดำหางยาวพี่น้องเบิ่งต้นโตดีสูง140ได้ความสูงเพิ่นผสมแล้วใส่พอได้ไว้
ใช้ว่ามันแดงควบตัวครับ
อ๋อบามันแดงโค้มโตไว้พี่น้อง
มันเป็นงัวสาวครับผสมรอบแรกผสมมาแล้ว
อ๋อผสมรอบแรกเพิ่นต้องผสมโตเพิ่นว่า ตามลักษณะ โค้มโตพอบามันแดงไว้เปิดเท่าใดคือบัดนี้
เปิดไว้38,500ครับ
38,500พี่น้องแม่ใหญ่ได้พี่น้องบนแม่ธรรมดาเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เลยคลิปหูงามพี่น้องคลิปหูดำหน้าเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่น เบิ่งเอาพี่น้องแม่นี่พ่อเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เลย
เดี๋ยวคู่แรกก็มาตั้งแต่เพียงดอก
โอ้ครับผมอ้าว38,500แม่สาวหน่อยนั่น
เต้าหาครับ
25โอเคอ้าว26เพิ่นเปิดไว้เนาะเอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
084
084
954
954
6903
6903ทบทวนอีกพี่น้องแม่นี่ผสมแล้วครับพอโคมอาโคมโตมากับพอบามัน
85,000 บาท เอ้ย 38,500
38 500ตัวนั้น26เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้2ตัว2ลักษณะตัวนั้นแม่สาวหน่อยตัวนี้แม่ท้องแล้ว ผสมแล้วแต่ว่าวัดประกันเนาะ
บ่ทันประกันครับมันสิเข้าเดือนสิส้นเดือน
พอเพิ่งได้เดือนกว่าๆ อ๋อเพิ่งสิชนเดือนเพิ่นว่า
ผ่านมารอบนึงแล้ว
โอ้ผ่านรอบแล้วแต่ว่าตัวนี้เนื้อหนังดีได้พี่น้องต้นโตดีดี
เนื้อหนังดีครับ หนา
เป็นตาต่อรองหนาดีเพิ่นมาจากไสฮึ
ถ้าจากกำมะลาใสครับ
กำมะลาไสกาฬสินธุ์พี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
กาฬสินธุ์ ครับผมครับผม
ฝากบ้านสมหวังวัวงามนำเด้อครับผมย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
9,700ขายหมดแล้วข่อยอ่ะเหลือตัวแม่แต่แม่มันแม่เขาให้6500ผมบอกเลย แย่รับ แย่เลย
โอ้เพิ่นได้กันแล้วบ่มานแล้วบ่ <laughs> เพิ่นมานแล้ว <laughs> ห้อยไส้เหลือตัวเดียวบ่ โอ้บ่เอามันมานเด้อ อย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศบ้านสมหวังวัวงามนะครับผมถ่ายบรรยากาศให้ชมนำพี่น้อง ถ่ายเบิดทุกอย่างนะครับบ่ตัดต่อบ่มีการตัดต่อสดๆพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะพี่น้องเนาะ งัวงามๆนี่ของผู้ใดเนาะตัวนี้เนาะพี่น้องยกดีดี สองแม่สาวน้อย ของผู้ใดนี่ อ๋อของห้อยนี่แหละเนาะสองตัวนี่บ่
ตัวเดียวจ้ะ
เริ่มตัวเดียวโอ้ตัวเดียวยกแท้เลยพี่น้องงามงามแม่สาวหน่อยสีสันลูกพ่อใดฮึ
ก็บ่ลูก <chuckles>
แต่ว่างามเนาะต้นโตดีแข้งขาดีพี่น้อง บุ้ยเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าพอลูก KF31 เพิ่นว่าต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องต้นโตดีแข้งขาดีเนื้อหนังดีแน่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  <laughs> อีหล่ะ ระวังระวังพอในได้ลูกอ่ะเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้38,000จ้ะ
38เพิ่นเปิดไว้แม่สาวเด้พี่น้องต้นโตดีดีเอามาเบิ่งถ่ายเพิ่นเนี่ยมาเบิ่งถ่าย38,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง38,000งามพี่น้องต้นโตดีสูง135ได้ความสูงเพิ่นเนื้อหนังดีต้นโตดีลูกพ่อดังแน่นอนแข้งขาดีสีสันจัดจ้านแล้วพี่น้อง เพิ่นมาจากไส
มาจากบ้าปีจ้ะ
ว่าปีมหาสารคามเนาะ38เด้เนาะ38เพิ่นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรนะครับถ้ามีผู้สนใจ
087
087
214
214
4638
4638
จ้ะวาปี
ว่าปีปทุม
ทักมาเลยจ้ะ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองอะไรนิดนึงเนาะงัวงามเลยพี่น้อง38นี่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้สบายเลยเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม ฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อ งามอยู่พี่น้องต่อรองได้เพิ่นว่าอ่ะย่างต่อพี่น้อง ย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องอันนี้โซนทั้งนอกแล้วพี่น้อง อ่ะ บ้านสว่างงัวงามสิผ้าเลาะผ้าย่างพี่น้องชมบรรยากาศไปนำ อ่ะ คือคักอยู่ในพี่น้องคือคักพอสมควร แน่นนะครับผมตลาดชมพูบุตรนี่ทุกนัดเลยเพิ่นได้งัวมาหลายหลากหลายเลยพี่น้องสายพันธุ์งัวหูงัวพันธุ์งัวเนื้อ มีเบิดทุกสายพี่น้อง ย่างยากพุ่นล่ะพี่น้องเนาะย่างยาก นี่บ่
แม่นครับ
แม่ลูกลูกผู้
ลูกผูครับ
กำลังกินนมพี่น้องแม่บักใหญ่โอ้ต้นโตแม่เพิ่น บ่ยุบเลยเนาะได้ลูกเนาะโอ้ยน้ำเลี้ยงดี
บอครับ แม่ก็ แม่เสื่องได้20 กว่าหมื่น
เอ้าบ่โอ้ยลูกซ้ำนี่ผสมแล้วพี่น้องโอ้ยเบิ่งพี่น้องแม่เพิ่นสูง145ได้ความสูงเกือบ150พุ่นละนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง กำลังกินนมลูกชายเบิ่งตะนอกเพิ่นตั้งตรงทอรอเลย สุดยอดสุดยอดแม่ผสมแล้ว20กว่ามื้อแล้ว โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเปิดเท่าไหร่บาทนี่โคมนี่
เปิด46,000ครับ
46เพิ่นเปิดไว้ ครับมาแต่เช้าครับผมมานเบิดแล้วบ่โอ้เพิ่นได้มานแล้วเด้นั่นอ้าวเบิ่งพี่น้อง46เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้แต่ว่าลูกงามเด้พี่น้อง เหลี่ยมจัดเลยลูกเพิ่นพี่น้องอุ้ยงามงามแต่ว่าแม่เพิ่นผสมไว้แล้วอุ้ยมาจ่ายลูกดีแท้เนาะมาให้ลูกดีแท้ลูกซ้ำนี่เพิ่นผสมไว้แล้วเปิด46อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
064
064
608
เท่าไหร่ก่อน
608
608
7213
7213เพิ่นมาจาก
จตุ
จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดโอ้ยเบิ่งตะหนอกเพิ่นออนซ่อนตะหนอกเพิ่นเดี๋ยวนี้ ลูกชายเพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นท้องแล้ว46เพิ่นเปิดไว้2ตัว3ในท้องอีกคันเอานี่ไปรุ่นเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องต่อรองได้จักหน่อยเนาะเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ผู้น้อยเปิดเท่าไหร่ครับนี่ โอ้ยว่าเป็นงัวเจ้าบ่แม่นบ่ โอ้สีเพิ่นคือโพดเนาะสีแดงแจงคืงว่ามันงัวในหอยเพิ่น อ่ะย่างต่อพี่น้อง บ้านสว่างงัวงามผ้าเลาะย่าง เพิ่นกำลังขี่อ้าวสุดแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อกันบ่ แม่ลูกลูกแม่ของผู้ใดอ่ะ ยังต่อ บรรยากาศ ผ้าเลาะยางได้พี่น้องอ่ะชมไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตผ้ายาง จนกว่าสิเห็นง่วงงามๆสิพาพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาออกมาโซนนอกพี่น้องออกมาอีกโซนหนึ่งป่านโซนง่วงงามผ้ามาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ตลาดนี่งัวหลายเลยพี่น้องงัวเพิ่นหลายหลาย อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศ มาโซนนอกพี่น้อง
นี่บอกแบ่งพลเมือง
สวัสดีครับ ขออนุญาตซาโลเล่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไป13,500ครับ
13,500ที่พี่น้อง ว้ายล่ะ กำลังเบิ่งอยู่แม่หรือผู้แม่ได้พี่น้อง
แม่ครับ
13,500ไปแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ไหนได้ตนโตดีดีสายเหนือซาโลเล่พี่น้อง13,500ได้พี่น้องราคานี่
สายเรียกเกือบ100%พุ่นแล้ว
โอ้เกือบร้อยซาโลเล่เกือบ100%เพิ่นว่าพูดอ่ะ เบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งถ่ายมัน ซาโลเล่เด้พี่น้องตนโตดีดี
คนตัวดีพ่อ
โอ้13,500เพิ่นว่าพี่น้อง
ฮัลโหล
บ่ธรรมดา
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียน 8903ยโสธรไหมครับ
ซาโลเล่ตัวนี้พี่น้องอ่ะ นี่พี่น้อง อ่ะ13,500 ซาโลเล่แม่พันธุ์
พี่น้องฟังทะเบียนรถประกาศนะครับเนาะ
มาคือถือเถอะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
เจ้าของรถทะเบียน บอยไม่ชอชิง
ได้บ่ครับ
เบอร์โทร
8903 ยโสธร
095
095
00
ครับได้ยินประกาศแล้วก็ไปขยับรถจะเข้าได้เด้อ
00
76035
7
ครับเป็นรถของผู้ใดครับ
76035
76035เพิ่นมาจาก
บอยไม่ชอ
ร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ13,500พี่น้องเพิ่นเปิดไว้
ชิง
งามงามซาโลเล่เพิ่นพี่น้อง
8903 ยโสธร
ต้นโตดีอ่ะ
ครับได้ยินแล้วก็เอาไปเคลื่อนให้ผมจะเข้านะครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ได้อ่ะ
พี่น้องซื้องัวซื้อควายได้แล้วครับยังบ่ทันมีรถ
ขอบคุณหลายๆครับผมมันหวาน
ใส่งัวใส่ควายไปส่งครับหารถบ่ได้เอาพี่น้องมาติดต่อทางกองในการได้เลยเด้อ
โอ้ยสายหูแม่บักใหญ่ บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่พี่น้อง
เอามาติดต่อทางกองในการเลยก็ได้ครับอยากได้รถใส่งัว
สายหู
ใส่ควายไปหันไปนี่
ขออนุญาตครับ
ครับผมตามสบายเลย
สายหูบักใหญ่เนาะโอ้ยพี่น้อง
เอามานี่ตรวจสอบงัวควายกันดีนะครับเนาะ
สุดยอดเลยแม่พันธุ์หูกระทบ บักใหญ่เลยพี่น้องต้นโตดี
พี่น้องก็ซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงกันหลายครับ
เบิ่งหน้าตาเพิ่นสูง150ได้เนาะ
เอาบอกกันต่อไปแล้วพี่น้องเด้อครับอยากได้งัวได้ควายครับเขามาเสาร์วันเสาร์นี่ครับ
ความสูงเพิ่น แยกลูกมาเนาะ แยกลูกมาเปิดเท่าไหร่ครับ เปิดไว้
32,000ครับ
32โอ้ยพี่น้อง32ราคางัวบักใหญ่เลยพี่น้อง สายหูพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้พูดอ่ะบ่แม่นตัวน้อยเลยตัวบักใหญ่พี่น้องเอาไปใส่พอบามันดังๆนี่คุ้มหูอยู่นี่สุดยอดเลยสีเพิ่นไห้นะครับผมสุดยอด32โอ้เอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
บ่มีครับ
โอ้เพิ่นมาจากไส
บ้านยังกูครับ
โอ้จตุ
สระบุรีไหม
ฮะ
อำเภอวัดเท่า อำเภอสวัสดิ์
โอ้อำเภอทวัดอำเภอทวัดโอ้บัดยังคู่ทวัดบุรีพี่น้อง32เอ้าเบิ่งราคาเอาเนาะพี่น้องเนาะสายหู ห้อยเติมทวัดบุรีพี่น้องผู้ใดสนใจ ไปบ้านอันยังก็ล่ะ บ้านปางกูพี่น้องงัวบักใหญ่32เพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆมานะครับผมเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะโอเคครับผมยางต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดบ้านน้องแก่ก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องใส่ก็ครับ โอ้ เอามาเบิ่งว่าสิปิดคลิปอันบ้านๆเนาะงัวบ้านๆเนาะพี่น้อง2ตัวแม่ทั้งสองบ่
บ่กูตัวหนึงนี่แม่
เออ แม่นี่เท่าไหร่
น้อย12,000
12พี่น้องแม่สาวน้อยนี่12แม่น้อยสาวน้อยนี่12นี่พี่น้องอุ้ยเอาไปต่อยอดได้สบายเลยราคา 12,000 พี่น้องบักภูล่ะ
บอกกู15,000
15,000 พี่น้องสายเหนือเอาไปขุน 15,000 เอาไปต่อยอดได้คือกันพี่น้อง15ยังบ่ทันเต็มมาไดเนาะ ให้มันเต็มลงมานี่โตบักใหญ่เด้พี่น้อง15 12
12 15
12กับ15 2ตัวเพิ่นมาจากไสฮึ
จากอำเภอยะตุครับ
จตุนี่เนาะจตุรพัฒน์พิมาน101เฮาพี่น้องเอ้าฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับ 062
062
507
507
0535 ครับ
0535
ครับ
เพิ่นมาจากจตุรพัฒน์พิมาน101เฮา12แม่สาวหน่อยสีนวลๆนั่นพี่น้องสีกาบไร15บักผูหน่อยเอาไปขุนพี่น้องต่อยอดบ่มีขาดทุนมีแต่กำไรเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมานะครับผมั
คร บ
ฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อ ครับผมอ่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามเป็นบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดน้องแก่บ้านน้องแก่นะครับผมชมภูบุตรร้อยเอ็ดมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่12สิงหาคม2566พี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเถอะพี่น้องซื้องัวซื้อควายครับผู้บ่มีรถก็เอาซื้อรถครับเด้อ
เป็นวันแม่แห่งชาติพี่น้องก็ถือว่า
รถอยู่ตลาดเราบริการหลายนะครับเนาะ
คนไทยเฮานะพี่น้องเนาะ
รถบริการเบิดครับ
วัฒนธรรมเฮานะครับผม
เอาฝากบอกพี่น้องบางคนก็
เกิดมามีแม่เนาะพี่น้องเนาะก็
ซื้อแล้วก็ยานบ่มีรถครับ
ทุกคน นะครับผม
เอารถทางตลาดหาให้ครับ
ก็มื้อนี้เพิ่นจัดให้ ทุกคนแล้วครับพี่น้องได้แสดงความรักกับแม่นะครับผมโดยวิธีการต่างๆแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ
ราคาคุยกันได้ครับ พี่น้องคุยกับโชเฟอร์กันเลย บ่เป็นหยังครับ
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ทุกคนเพิ่นสะดวกจังใดก็แสดงความรักพาแม่ไปกินข้าวหรือไปไหว้แม่ซื้อของขวัญให้แม่
ราคากันเอง พี่น้องซื้อแล้วครับว่ามันใจเขาไปตรวจเบิ่งครับเด้อไปตรวจท้องมึงได้ครับ
เพื่อการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนาะตามวัฒนธรรมตามประเพณีของไทยเฮาพี่น้องนะครับผม
หมอก็มาตรวจครับ รับรองได้นะครับเนาะ
ทุกคนเกิดมาเนาะพี่น้องเนาะจากแม่
หมอ
เพิ่นเลี้ยงดูเฮามาเพิ่นอุ้มท้องตั้ง9 เดือนพุ่นพี่น้องเนาะ
เอามาตรวจเบิ่งครับเอามาตรวจเบิ่ง
ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเฮาก็แสดงความรักกับเพิ่นได้ในมื้อนี้พี่น้องเนาะเหลือ
มีประสบการณ์หลายครับ หลายปีนะครับเนาะ
ทุกๆมื้อบ่เฉพาะมื้อนี้ดอกพี่น้องแต่มื้อนี้เพิ่นจัดให้พิเศษเนาะ
ส่วนมากก็สิบ่พลาดนะครับ
เป็นวันแม่แห่งชาติแล้วพี่น้อง
เอามาตรวจได้เลยครับ
ชาวไทยเฮาก็ถือว่า พิเศษกว่า
เอามาเบิ่งน้ำการสงสัยถามหมอได้ครับ
ทุกชาติเด้พี่น้องเนาะ เพิ่นจัดวันสำคัญให้ก็
เวลาซื้อเวลาขายครับ
เฮาก็ถือว่าโชคดีเกิดมาเป็นคนไทยให้ฮักกันพี่น้องเนาะฮักกันแพงกัน
ช่วงงัวควายเด็ก ก็จะสลับประกันกันทุ่มที่ทุ่มหานะครับเนาะ
ร่วมกันพัฒนาชาติไทยเฮานะครับผมอ่ะ บ้านสมหวัง Channel ก็เว้าไปทาเสียงจะได้เพิ่นประกาศเสียง
จังได้กะให้มาตรวจเบิ่งซะก่อนเพื่อความสบายใจคนซื้อคนขาย
<laughs> เสียงมันดังรอจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะกับวันอื่นกับฝากแน่พี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่บ้านสมหวังงัวงามเฮา
อาจจะได้รถได้นะครับซื้อวัวซื้อควายครับหารถบ่ได้เอามาติดต่อได้ทางกรมในการครับ
เอามาพ้องัวงามเดี๋ยวเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูล บ่ อ่ะส่วนเศร้าบ่ล่ะสวัสดีครับขออนุญาต
ครับทั้งด้านในครับทั้งด้าน
สะดวกบ่เนาะครับ
มันนั่นเป็นงัวเนื้อไหมครับ
ถนนเส้นกลางนะครับ
โอ้เพิ่นตีเป็นงัวเนื้อแล้ว
เนื้อแล้วครับเป็นงัว
โอ
รถคุ้ยยังบ่หยุดอยู่นะครับเนาะ
เนื้อมัน ลง้บ่ได้หรอก
อ๋อครับผมครับ
มันหมันแล้วล่ะ
เขามาซอยเลือกกันเรื่อยๆครับ
ครับผมอ่ะ มันหมานเด้อครับ
ครับครับ
อ่ะเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูล ครับผม
ผมบ้านผมเป็นลงไงอยู่
ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นตีเป็นงัวเนื้อโอ้สายเนื้อสายขุนมีบ่เด้พี่น้องสายเท่าก็งามๆนี่ สายเท่า มันคืองามที่พี่น้องแม่พันธุ์เท่า
จังว่าแต่ว่าสิมาถ่ายมันดีตัว
ของผู้ใดสายเท่านี่ของพ่อนี่บ่
ขายแล้ว
โอ้ขายล่ะ
ขายแล้ว
โอ้ยเพิ่นขายเท่าใดนอนี่
ขาย30,000 กว่าแน่
วาย แม่บักใหญ่นี่ ป้าดแม่บักใหญ่ขาย 30,000 กว่าพี่น้องแต่ว่าเป็นสายเท่าเนาะต้นโตดีดีหนังหนาซาใหญ่ดีคักเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลย 30,000 กว่าเพิ่นว่าป้าโตแม่บักใหญ่พี่น้อง อุ้ยราคางัวอ่ะตัวเหลือเด้บาดนี้สายละซาโลเล่บ่นี่
เออ
เล่เท่าใดตัวนี้
20,000 กว่าตัวนี้
สองเท่าใด
ตัวนี้ว่า25
ว่า2หาแม่พันธุ์สายซาโลเล่เด้พี่น้องสีออกกาบไหลสีนวลๆล่ะพี่น้องเขาเอิ้นท้องบ่คือนี่ บ่ท้องเนาะ2 หาต้นโตดีดีพี่น้อง สายเนื้อแม่พันธุ์เขาเป็นตาหยาน <laughs> โอ้ตาตัวนั้นเนาะสุยเท่านั้น เพิ่นมาจากไสเฮ้อพอ มาจากไส
มาอยู่เลเท่านี้ครับ
ร้อยเอ็ดเฮานี่แหละเนาะ มีเบอร์โทรบ่ถ้ามีคนสนใจโอ้เพิ่นมีเบอร์โทร25เด้สายโซเลแม่พันธุ์เหี่ยวล่ะขี้ล่ะได้ขายแน่นอน
บ่มีเบอร์โทร คนขายมีอยู่
เนาะบ่อนขายมีอยู่เพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้อ้าวขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะเพิ่นบ่ทันสะดวกให้ข้อมูลมาเบิ่งต่อพี่น้อง อ่ะย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ งัวหลายเด้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่างัวหลายมื้อนี้เบิ่งพี่น้อง โอ้ยเบิ่งบรรยากาศ หลายคึกคักแฮงพี่น้อง
นี่ฮะนี่ก็
<laughs> มันหลายมันหลายใจเย็นๆ <laughs> มันหลายได้มาจากตัว
ได้มา
บักหลาย
4-5 ตัว
โอ้ยสิหาตัวเอาต้นขออนุญาตตัวนี้ได้เนาะครับเนาะแม่สาวเนาะตัวนี้เนาะ
เออ
แม่สาว แม่นมติงสิบ่
นี่ตัวมันได้ตัวหนึ่งล่ะ
โอ้โอ้ได้ลูกแล้วโอ้ปาดว่าหน้าสดๆอยู่ว่ามันแม่สาวได้ลูกแล้วเด้พี่น้องตัวนี้แยกลูกมาเนาะ แยกลูกมา เปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่นี่
เปิด25
ว้าพี่น้องเปิด2หาแม่ตัวนี้พี่น้องท้ายสูง140ได้อยู่เบื้องน้ำไตเพิ่น25เพิ่นเปิดไว้ 25,000 เด้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันผสมเนาะ บ่ทันได้ผสมพี่น้องเพิ่นบ่ได้ผสมเพิ่นแยกลูกมา25เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากไสฮึ
มาตั้งแต่อันสีเกตครับ
ศรีสะเกษโอ้มาจากศรีสะเกษ อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับถ้ามีผู้สนใจแม่นี่
เอ้าเบอร์โทรจังได๋เจ้าของว่า
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับอ่ะ ถ่ายไว้เนาะ25เนาะราคานี่เนาะเอ้าถ่ายไปซะก่อนพี่น้องอันนี้งัวราคา 25,000 ถ่ายให้เพิ่นเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันๆ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องชม งัวเป็นลายตัวเอา สายเนื้อสะดวกบ่เนาะครับตัวนี้ สะดวกบ่ครับ เนาะเอาลองเบิ่งสายเนื้อพี่น้องสายเนื้อโอ้ สีแดงจัดจัดลูกพ่อใดฮึ ลูกพ่อใด
5,500
15,500 15,500เลยพี่น้องพ่อพัน พ่อดังได้นี่ลูกพ่อดังเนาะ เบิ่งต่างข้อเพิ่นเขาเอิ้นหนังสางโอ้ ไอ้หลามาส้น เปิดเท่าไหร่ 19,000 ว่า 15,000 15,500พี่น้องบักผู้น้อยได้มาตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวว่าสัตว์เพิ่นว่าโอ้นี่เพิ่นมาน้ำกัน
7,500ครับ
โอ้
17,500ครับ
บักใหญ่นั่น 17,500โอ้บักใหญ่หมื่นอันนี้ 15,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สายเนื้อบักผู้น้อยสีแดงจัดจ้านราคาพอฟังงัวหน่อยพี่น้อง แม่นั่น
พอไปโหลดไปโหลด
25แม่นั่น25เนาะ เพิ่นมีเบอร์โทรอยู่บ่พอ เพิ่นกำลังขายอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังขายงัวอยู่อ่ะบ้านสว่างงัวงาม พอมีเบอร์โทรอยู่บ่
บ่
บ่มีเนาะเพิ่นบ่มีเบอร์โทรคือเก่าพี่น้องอ่ะเพิ่นเบิ่งราคางัวไว้เนาะพี่น้องเนาะ15,500เพิ่นเปิดไว้เอาเบิ่งราคางัว เบิ่ง บางลามาแต่ไสมาแต่น้ำกันเพิ่นบ่โอ้เพิ่นมาแต่น้ำกัน อันนี้ก็เป็นแม่แยกลูกบ่ลูกนี่ โอ้เคยได้ลูกแล้วมันแยกลูกมาคือกันพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใดซ้ำนี่25คือกันโอ้25คือกัน นี่25คือกันนี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้สีออกกาบไรแต่ว่าราคางัวให้เบิ่งราคางัวไปซะก่อนพี่น้องอ่ะ25ไปย่างต่อพี่น้องไปย่างให้ย่างแน่ <laughs> หลายพี่น้องย่างยาก ย่างยากดิพี่น้อง บ้านสมหวังงัวงาม ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี